สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจนะคะ เพิ่งคุยกับลูกสาวไป เพิ่งวางสายไป คุยกับออร่า ลูกสาวชื่อออร่านะคะ เนี่ย คุยกับลูกเสร็จก็เลยอยากจะให้ทุกคนดูว่ามีลูกสาวนะ น้องออร่านะคะ กอดลูกทุกวันเลยนะ คุยกับลูก นี่ แล้วตอนเขาเด็กๆ น้องออร่าน่ารักมาก แต่คุณแม่ไม่ได้เลี้ยงนะคะ <laughs> คุณแม่เลี้ยงให้ คุณแม่ต้องมาดูแลสามี ต้องมาทำงานที่อเมริกานะ มาอยู่ที่นี่ก็นาน นานเหมือนกัน 18 ปีกว่าๆ คึดฮอดลูกสาว คุยกันเกือบ 2 ชั่วโมง <coughs> เกือบ 2 ชั่วโมงเนาะ ดีใจหลาย <laughs> ดีใจหลายได้คุยกับลูกสาวโดนปานนี้ ธรรมดาคุยบ่โดน แต่ก็อยากกลับบ้านเนาะ อยากเอาลูกสาวมาอยู่นำเนาะ แต่มายังบ่ทันได้ เพราะว่ามันต้องดูแลคนสองคน ช่วงนี้ดูแลสามีให้เพิ่นแข็งแรงกว่านี้จักหน่อย ขาเพิ่นยังใส่ที่เดินอยู่ แต่ก็เดินได้ เดินเข้าห้องน้ำได้ เดินไปเดินมาได้ ซ่อยเหลือตัวเองได้เนาะ กินข้าวได้ เพราะว่าลาวถนัดซ้าย อันนั้นบ่มีปัญหา แต่ว่าบ่สามารถเดินทางกลับเมืองไทยได้ เพราะว่าบนเครื่องบินมันใช้เวลานาน ลาวสิปวดขา มันใช้เวลานานเกินไป ในสนามบินบ่ได้มีปัญหา เพราะสิมีคนเข็นให้เนาะ <sighs> คึดฮอดลูก อยากได้ลูกมาอยู่นำเด้ อยากได้อยู่ ถ้ามีโอกาสคิดว่าปีหน้า ปีหน้านะ น่าจะได้กลับ ถ้ามันเป็นไปตามแผนเนาะ แต่ถ้าบ่ได้ก็ได้รอไปอีก พอดีลูกใหญ่พอดี เนี่ย